อยู่กับท่านสมบัติกาญจนพัฒนานะครับ
อุปกรณ์วัตถุดิบเตรียมมาพร้อมหมดแล้วนะครับ
อดีตประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับ
นะครับ อีกสักครู่นะครับ
food truck นะครับ วันนี้ก็นำรถอาหารมาให้ประชาชนโดยท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภ
71ถึง 80 สีชมพูมีไหมครับตรงนี้
อดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับประธานพรรคชาติพัฒนาครับ
นะครับ
ท่านครับเรามาทำอาหารในถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
โอ้เท่ากับว่าวันนี้นะครับคน
มาทำถึงวันที่ 23 ครับ 23 กันยา
ไม่มีครอบครัวคนโสดนี่นะครับมีจำนวนมากเลยนะครับ
2565นี่แหละครับเพราะว่า จะมีประกาศของคณะกรรมการเลือกตั้ง
ก็แจกบัตรสีฟ้าไปถึงเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ
เราไม่สามารถที่จะ ดำเนินการแจกจ่ายอะไรได้แต่ตอนนี้นะฮะเราจะบริการพี่น้องประชาชน
87 88โอ้โห
ช่วงถึงวันที่ 23 นี้นะครับเป็น
นะครับ 88 นะครับ สีฟ้านะครับตอนนี้ผมเรียกอยู่ที่ 47
โครงการ ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันร่วมกับท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภในการที่จะมีรถขบวนอาหารนะครับ ไปปรุงทุกที่เลยเพื่อที่จะบริการพี่น้องประชาชน
ครับ
ในการแก้
ก็ รอนิดนึงครับพอดีเจ้าหน้าที่คีย์ข้อมูลข้างในมีประมาณ6 ท่านนะครับก็จะครั้งละ 6ก็จะช้านิดนึง
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการที่จะ สู้กับวิกฤตนะครับ ที่มีอยู่ขณะนี้เราก็หวังว่าจะให้กำลังใจพี่น้องประชาชน
คนละไม่เกินประมาณ 5 นาทีถึง7 นาทีเสร็จ
ก็เลยมีโอกาสที่มาให้พี่น้องประชาชนที่ได้ลงทะเบียนกันวันนี้นะฮะ
กลับบ้านได้เลย ท่านรอตรวจสอบสถานะของท่านนะครับ
เราก็จะมามอบให้ จนถึงวันที่ 23 นี้ครับ
ของมะเกลือใหม่ตรวจสอบวัน
ครับผม
มากครับสวัสดีครับ
ที่
โอ้โหอย่างนี้นี่จ้ะ